ตอนนี้เราอยู่ที่ฐานของภูเขาไฟฟูจินะครับ และเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ยอดเขาฟูจิ ซึ่งสูงประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสนะครับว่าการไปเที่ยวกับนักฟิสิกส์มันเป็นยังไง แต่ก่อนจะบินไปญี่ปุ่นนะครับ เราต้องไม่ลืมอุปกรณ์สำคัญของเรา นี่คือ Geiger Counter นะครับ มันคืออุปกรณ์ประเภทหนึ่งที่เราใช้วัดรังสี ซึ่งโจทย์แรกของเราก็คือ เราต้องเอามันขึ้นเครื่องบินให้ได้ งั้นถ้าอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ไปได้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Osaka Expo นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเข้าได้ เราต้องต่อคิวนานมากๆ แล้วมันก็ร้อนมากๆ ซึ่งตอนต่อคิวนะครับ ผมรู้สึกว่ากางร่มยังไงมันก็โดนแดดอยู่ดี แต่ถ้าคิดไปคิดมาผมก็เริ่มเห็นว่ามันเป็นเพราะว่าผมชี้ร่มไปข้างบน ซึ่งทำให้ผมเกิดคำถามว่า แล้วผมควรจะกางร่มยังไงให้มันดีที่สุด จริงๆ แล้ววิธีการกางร่มคือหลักการเดียวกันกับการใช้แผงโซลาร์เลยครับ เราต้องกางร่มให้มันชี้เข้าพระอาทิตย์โดยตรง ซึ่งเราก็สามารถหาตำแหน่งของพระอาทิตย์ได้ ในตอนนี้เราจะสมมติว่าพระอาทิตย์มันอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรพอดี ซึ่งไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ดีพอสำหรับการกางร่มของเรา เรามีสองทิศทางที่เราต้องเป็นห่วง ทิศทางเหนือใต้ แล้วก็ทิศทางตะวันออกตะวันตก ลองจินตนาการดูนะครับ สมมติว่าพระอาทิตย์อยู่ไกลจากโลกมากๆ และเราวาดเส้นจาก osaka ไปที่พระอาทิตย์ เราต้องการเอาร่มของเราชี้ไปที่พระอาทิตย์โดยตรง ซึ่งแปลว่าค่าที่เราต้องใช้ก็คือ latitude ของเมือง osaka ซึ่งอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ด องศา งั้นแปลว่าผมจะต้องชี้ร่มของผมไปทางใต้ สามสิบสี่จุดเจ็ด องศา แบบนี้ และในทิศตะวันออกตะวันตก มันก็ขึ้นอยู่กับเวลา เราจะสมมติว่าพระอาทิตย์ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ลง แล้วก็สมมติว่าพระอาทิตย์อยู่เหนือหัวเราพอดีตอนเที่ยง ถ้าเราอยากรู้ว่าต้องชี้ร่มไปในทางไหน เราก็จะแบ่งท้องฟ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานี้ ให้กลายเป็น สิบสอง ส่วน ในตอนนั้นเวลาประมาณ สิบ โมง ซึ่งแปลว่าผมจะต้องชี้ร่มของผมไปในทิศทางตะวันออก สามสิบ องศา ซึ่งนี่คือวิธีกางร่มที่ผมพยายามทำนะครับ ผมจะหมุนไปในทิศทางเหนือใต้ แล้วก็หันไปทางใต้ สามสิบสี่จุดเจ็ด องศา หลังจากนั้นหมุนไปทางทิศตะวันออกตะวันตก แล้วก็หันไปทางตะวันออกประมาณ สามสิบ องศา เราก็จะได้มุมร่มที่ดีที่สุดในตอนนั้น แต่อย่าลืมเรื่องนี้ด้วยนะครับ ตลอดวันเราต้องเปลี่ยนทิศทางที่เราชี้ในทิศทางตะวันออกตะวันตก เพราะว่าพระอาทิตย์มันขยับไปเรื่อยๆ อย่างเช่นในเวลาเที่ยง เราจะต้องชี้ สามสิบสี่จุดเจ็ด องศาในทิศเหนือใต้ แล้วก็ชี้ศูนย์องศาในทิศตะวันออกตะวันตก ก็ถ้าใครรู้สึกร้อนก็ลองเอาไปใช้ดูได้ครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าต้องกางร่มยังไงก็เข้างานได้เลยครับ หลังจากผมได้ออกจาก osaka แล้ว ผมก็มี plan ไปปีนเขาฟูจิต่อ แต่ก่อนที่ผมจะปีนครั้งนี้ ผมก็เกิดคำถาม ตอนมหาลัยผมทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับรังสีคอสมิก แต่ว่าผมไม่เคยได้วัดมันโดยตรง ผมก็เลยอยากลองว่าถ้าเราวัดระดับของรังสีที่ฐานของเมาท์ฟูจิ แล้วไปเทียบกับที่ยอดของเขาฟูจิ มันจะเป็นยังไง
ตอนนี้เราอยู่ที่ฐานของภูเขาไฟฟูจินะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองด้วยอุปกรณ์ อันนี้ซึ่งคือ Geiger Counter นะครับ ตัว Geiger Counter ตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่วัดระดับรังสี ซึ่งเราจะใช้มันเพื่อวัดรังสีประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่า cosmic ray รังสีปกติที่เราเจอในพื้นโลกเกิดขึ้นจากพวกไอโซโทปต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นดิน พวกวัตถุกัมมันตรังสีที่อยู่ในพวกหินหรือทราย แต่ว่าตอนที่เราขึ้นไปเรื่อยๆ รังสีประเภทนี้จะลดลง และเราจะเจอรังสีประเภทหนึ่งที่เรียกว่า cosmic ray ส่วนที่น่าสนใจของ cosmic ray นะครับคือส่วนที่เรียกว่า muon กับ neutrino แต่ว่าเครื่องตัวนี้ไม่สามารถวัดมันได้ แต่ว่าเครื่องตัวนี้สามารถวัดพวกรังสีแกมมาหรือรังสีเบต้าได้ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของ cosmic ray เหมือนกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ส่วนสูงประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดรังสีที่ระดับนี้ และเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ยอดเขาฟูจิ ซึ่งสูงประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร แล้วเราจะลองวัดอีกทีนะครับ
เราจะเปิดตัว Geiger Counter ค้างไว้สักพักหนึ่งครับ แล้วก็ดูว่ามันมีรังสีเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าโดยเฉลี่ยเรามีรังสีประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมง ซึ่งรังสีประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างต่ำถ้าเทียบกับ background ทั่วโลก เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปที่ยอดเขาฟูจินะครับ แล้วดูว่ารังสีมันจะเป็นเท่าไหร่ ขณะที่เราเดินขึ้นไปนะครับ ผมก็ได้วัดรังสีบ้าง แต่ก็ลืมไปบ้าง ถ้าดูจากคลิปนี้เราก็จะเห็นว่าจำนวนรังสีมันเพิ่มขึ้นจริงๆ แต่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเท่าที่เราคิด สำหรับคนเราภูเขาอาจจะดูสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาภูเขาอันนี้ไปเทียบกับความสูงของชั้นบรรยากาศของเรา ก็เราจะเห็นว่าภูเขาฟูจิขึ้นไปประมาณ สามพัน เมตร แต่ว่าชั้นบรรยากาศของเราขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งแปลว่าเราขึ้นไปไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของชั้นบรรยากาศ แต่ว่าถ้าเราไปดูข้อมูลที่คนอื่นวัดมา เราก็จะเห็นว่าจำนวนของรังสีคอสมิกเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็ว ซึ่งแปลว่าถึงแม้ความสูงของเราอาจจะเพิ่มแค่นิดเดียวเมื่อเทียบกับชั้นบรรยากาศ เราก็ยังอาจจะเห็นอะไรได้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะเห็นอะไรไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ยอดเขาของภูเขาไฟฟูจิแล้วนะครับ ที่อยู่ที่ความสูง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจำนวนรังสีจะเป็นเท่าไหร่ เราก็จะเห็นนะครับว่าจำนวนรังสีโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าเทียบกับตอนฐานของภูเขา มันจะมากกว่าประมาณ สอง เท่า อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือถ้าเราดูค่า maximum ของเรา มันได้เพิ่มไปที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมง จริงๆแล้วตัวเลขที่เราวัดได้จากเครื่องแบบนี้ก็ไม่ได้บอกอะไรเรามาก เพราะเครื่องนี้มันไม่ได้แม่นยำขนาดนั้น อาจจะมีหลายๆเคสที่รังสีเข้ามาแต่ว่าเครื่องมันนับไม่ทัน หรือว่ามีรังสีหลายประเภทที่มันตรวจจับไม่ได้เช่นกัน แต่สิ่งที่เราเห็นได้ก็คือจำนวนของรังสีที่เราเห็นมันเพิ่มขึ้นจริงๆ ถ้าเราจะทำการทดลองประเภทนี้แบบจริงจัง เราต้องจำลองก่อนว่าไอตัววัดรังสีของเรา มันสามารถวัดรังสีได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยคูณกลับไปว่ารังสีทั้งหมดควรจะเป็นเท่าไหร่ เมื่อก่อนนักฟิสิกส์เคยเชื่อว่าตอนที่เราเดินทางออกจากพื้นผิวของโลกขึ้นไปเรื่อยๆ ระดับของรังสีมันควรจะลดลง แต่ทุกวันนี้เรารู้แล้วว่าที่มาของรังสีส่วนใหญ่ที่อยู่บนภูเขาหรืออยู่ที่ระดับที่สูงมากๆ มันมาจากอวกาศ ซึ่งแปลว่าถ้าเราไปสูงขึ้นเรื่อยๆ ระดับรังสีมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จริงๆแล้วในปี หนึ่งเก้าสามหก นักฟิสิกส์วิกเตอร์เฮสได้รับรางวัลโนเบลสำหรับการทดลองแบบนี้แหละครับ แต่ว่าแทนที่เขาจะปีนภูเขา เขาใช้บอลลูนขึ้นไปสูงมากๆ แล้วก็วัดว่ารังสีที่มาจากอวกาศมันมีอยู่จริงๆ ถ้าเราขึ้นไปถึงยอดเขาแล้ว เราจะต้องทำอะไรต่อ แน่นอนเราก็ต้องเดินลงครับ ถ้าใครเป็นคนชอบปีนเขาก็จะเห็นว่าตอนลงบางคนก็จะค่อยๆลงช้าๆ แต่บางคนก็จะวิ่งลงไปเลย ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามว่าแล้ววิธีไหนมันดีกว่า ในสถานการณ์ปกติ ถ้าเราอยากอยู่กับที่เราก็ไม่ต้องทำอะไร แค่อยู่เฉยๆ แต่ว่าตอนที่เรากำลังเดินลงภูเขาอยู่ แรงโน้มถ่วงกำลังดึงเราลง ซึ่งแปลว่าถ้าเราอยากอยู่กับที่ เราก็ต้องใช้แรงเพื่อหยุดมัน ผมก็เลยอยากลองดูว่า ถ้าเราเดินแบบช้าๆ แบบเดินก้าวหนึ่งหยุดก้าวหนึ่งหยุด เทียบกับการที่เราปล่อยไหลลงไปเลย เดินไปเร็วๆเลย อันไหนจะเหนื่อยกว่ากัน แต่หลังจากที่ลองดูแล้ว ผมคิดว่าการเดินช้าๆทำให้เราเหนื่อยกว่า เพราะแทนที่เราจะใช้แรงโน้มถ่วงเพื่อดึงเราลง เราต้องใช้แรงเพื่อต้านมันเพื่อที่จะทำให้เราหยุด แต่ว่าก่อนที่ผมจะเริ่มวิ่งลงภูเขา ผมก็เห็นคนหนึ่งทำแบบนี้ แทนที่เขาจะเดินลงแบบปกติ เขาเลือกที่จะเดินเป็นซิกแซก ซึ่งตอนแรกๆ ผมก็คิดว่ามันแปลก แต่ถ้าลองคิดดูดีๆ มันก็ make sense ของมัน เราอยากจะเดินลงภูเขาให้เร็วๆ เพื่อใช้แรงโน้มถ่วงเพื่อช่วยเราลง แต่ว่าถ้าเราเดินลงเลยภูเขามันชันมากๆ การที่เราเดินซิกแซกแปลว่าเราสามารถควบคุมได้ว่าภูเขาที่เราเดินมันชันเท่าไหร่ ในขณะที่เราสามารถใช้แรงโน้มถ่วงเพื่อดึงเราลงไปด้วย ผมก็เลยลองทำแบบนี้ดู แล้วก็เห็นว่ามันก็ค่อนข้าง work ก็ลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไง จริงๆ แล้วถ้าใครเดินเขาบ่อยๆ ก็อาจจะสังเกตว่าทางเดินขึ้นลงภูเขาก็เป็นซิกแซกแบบนี้ ซึ่งก็เป็นเหตุผลเดียวกันนะครับ มันคือการปรับความชันของภูเขา ซึ่งเราจะเลือกระหว่างระยะทางที่เพิ่มขึ้น เทียบกับความชันที่มากขึ้น แล้วดูว่าความชันระดับไหนจะดีที่สุด แล้วก็ทำทางที่เป็นซิกแซกด้วยความชันเท่านั้น และนี่ก็คือ สาม เรื่อง Physics ที่ผมคิดถึงตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ อย่างแรกเลยก็ต้องขอโทษคนที่ไปทริปกับผมนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องฟังผมพูด Physics ทั้งทริป แต่ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ผมว่าทริปญี่ปุ่นตอนเป็นหน้าหนาวมีอะไรให้พูดถึงมากกว่านี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ